อ่ะมื้อนี้ก็มาใช้หนี้ใช้สินน้าๆทุกคนแหละเด้อครับเด้อสิบสามคู่มื้อนี้ค้างเพิ่นมาสามมื้อแล้วครับผมเส้นตอกบ่มีเส้นตอกเราบ่ทันก็ขอบคุณน้าๆนะครับที่ถ่าอยู่ยังถ่าอยู่นะครับก็ขอบคุณหลายๆผมก็เฮาก็ตอกมาฮอดปึ๊บผมก็ฟ้าวเฮ็ดให้เลยนะครับผมเดี๋ยวย่านวันหยุดเสาร์อาทิตย์เพิ่นลางหามีคนเพิ่นอยากออกไปสั่นนะครับเดี๋ยวสิบ่ทันอยากทันกินนะครับผู้นี้ก็พระเอกในงานครับผมอยู่ยโสธรเพิ่นสั่งมาห้าคู่นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเบิ่งเนาะ เพิ่นว่าขอตอกเนื้อสาม ติวสองครับผม โอเคเนาะ ตัวนี้ก็คือกันครับผม สูตรเดียวกันเลย แต่ว่าถามว่าตอกเนื้อกับตอกติวนี่เขาคนละสูตรเด้อครับเด้อเขาคนละแบบ นะครับตอกเนื้อนี่สิเป็นแบบ ช่อดอกไม้นะคล้ายๆช่อดอกไม้นะครับสิขึ้นสูงสิมัดขึ้นสูงนะครับ ส่วนตอกติวสิเป็นชุดคัดข้อนะครับผมเป็นหยังคือเขาบ่คือกันนะเพราะว่าเส้นตอกติวนะครับมันสิมีลักษณะใบหุบเขาคือดอกบัวนะครับเห็นบ่ อันนี้ขนาดคัดข้อนะครับครับว่าคัดนี่มันคือมันสิแนบคัดกันเนี่ยเฮาสั่นยากครับผมเพิ่นว่าของ่ายๆแนวว่าซั่น เพิ่นว่าของ่ายๆเนี่ยนะครับ ก็บ่มีปัญหาคันบ่เฮ็ดคัดข้อสำหรับผมของผมมันเฮ็ดยากนะครับใบมันสิหุบเขาคือดอกบัวนี่ นะครับเฮาก็พยายามรีดออกนะครับสิเขียนไว้ตลอดทุกกระบอกเลยนะครับถ้าเพิ่นสั่งติวไปว่า รีดก่อนสั่นนะครับ รีดออกทีละใบทีละใบให้มันรู้สึกบานออกบ่แนบนะครับมันก็สิสั่นง่าย แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังคู่นี้กันเบิ่งครับผม ตอกติวพระเอกในงาน นะครับทียิบนะครับใส สมกับการรอคอยนะเพราะว่าไม้มันแห้งพร้อมคู่นี้ ไม้ชุดนี้แห้งนะครับ บ่อยากให้น้าหน้าทาดุล ปานนั้นเส้นตอกก็ยังบ่พออยู่เบิดพอดี สั่งมาเกือบพันเส้นนะครับพอเพิ่นเหลามาให้ นะครับก็ห้าคู่บ่มีอีหยังให้นะครับก็แถมหมวกนะครับของเล็กๆน้อยๆให้นะครับเป็นหมวกปีกนะครับถักเสือกลากคอนให้อย่างดีนะเอาไปไปใส่หาอย่างหากินก็ห้าคู่นะครับแถมหมวกใบหนึ่งนะครับคันไปซื้อนำเพจนำหยังก็สิอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับบ่ฮู้ว่ารวมส่งหรือบ่รวมส่งนะครับผมก็ใส่คือกันนะครับทนใส่จนฮอดลูกบวชพุ่นละคันบ่ถูกลักอ่ะย่านแต่ว่าถูกลักนะครับหมวกแบบนี้เพราะว่า มันคันหมวกธรรมดาเขาสิบ่ถักเสือกแบบนี้นะครับตัวนี้มันก็เป็นแบบดีละแบบไอ้ทหารเพิ่นใส่กันนะครับบอกเลยว่าสวยงามนะก็ขอบคุณหลายๆที่เชื่อมั่นนะครับทุกคนเลยนะครับอยู่ในนี่ก็ฟ้าวเฮ็ดให้ครับผมตอกบ่พอก็ขอบคุณนะครับที่ท่า หน้าที่ท่าบ่ ใจร้อนนะครับเพิ่นก็ว่าเฮ็ดให้มาดีๆโลดว่าซั่นบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวว่าซั่นก็ขอบคุณหลายๆครับผม อ่าก็ฝากไว้นำครับผมตอกนักรบ แล้วแต่หมานเพจบ่าวอีสานหาอยู่หากินไปเดี๋ยวเอาไปส่งเพิ่นก่อนครับ